ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันในช่องหมีทำได้อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ iphone SE นะครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราต้องเทสระบบให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น สแกนลายนิ้วมือนะครับ ขออนุญาตเจ้าของเครื่องด้วยนะครับเพื่อกันพลาดนะครับกดเข้าไปที่ลายนิ้วมือเนาะแล้วก็เริ่มสแกนโอเค ไปที่กล้องนะครับกันพลาดนะครับกันพลาดนะครับ โอเค นะครับแล้วก็กดดูอีมี่ เหตุผลเพราะว่าเราไม่รู้ได้นะครับว่าตอนจะเปลี่ยนหรือเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะมีผลตามหลังยังไง นะครับเมื่อเราเทสเบื้องต้นแล้วนะครับก็ปิดเครื่องครับพี่พี่น้องๆนะครับแกะน็อตตูด ใครมีเครื่องอยู่นะครับก็ ทำตามเลยนะครับขั้นตอนวิธีง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับขั้นตอนวิธีง่ายๆไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สูตรหมีทำได้ นะครับ แกะออกมานะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเวลาเราแกะออกมานะครับพยายามยั้งมือหน่อยนะครับเหตุผลเพราะว่ามีสายแพรสแกนนิ้วมืออยู่ นะครับตรงนี้ เราสังเกตภายนอกนะครับสแกนนิ้วมือไม่มีการครอบซิงค์มานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแกะแบบนี้ อ่าหลุดนะครับแล้วเราก็แบะออกมานะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ แกะน็อตนะครับจะทำให้ดู แบบจนจบงานเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วางตรงตำแหน่งพร้อมกับเก็บแกะแบตเตอรี่ออกนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับแกะตรงหน้าจอ นะครับตรงนี้เป็นน็อตสั้นนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นสั้นหมดเลยนะครับสองตัว นะครับแยกไปเลยนะครับ ด้านบนครับ นะครับจำไว้เลยนะครับไอตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับจะไม่ติดแม่เหล็กนะ นะครับเทคนิคของมันคือมันจะไม่ติดแม่เหล็ก นะครับจะไม่ดูดแม่เหล็กนั่นเองแล้วก็แบกออกมาแบบนี้แล้วเราก็ตั้งไว้ นะครับแกะ สายแพรออกมา มีทั้งหมดกี่เส้นหนึ่งสอง สามเส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จัดการนะครับเราก็จัดการหาจอมาเทสนะครับ นะครับก็หาจอมาเทสนี่นะครับนี่ก็เป็นจอที่เราจะเปลี่ยน นะครับ มาขอตัดไอ้ตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันลุกหูลุกตาเหลือเกิน นะครับนี่ นะครับเราก็ใส่แพ็คแรกนะครับก็จะเป็นสายแพรทัชสกรีนนะครับในแนวยาว นะครับจำไว้ด้วยนะครับว่ามันจะต้องดังแก๊กนะครับถ้าไม่แก๊กก็คือ ไม่ได้ผลนะครับ ใส่ลงไป เปิดเครื่องมาเลย นะครับ เพื่อเป็นการเทสนะครับ ในระหว่างรอที่เครื่องมันจะบูตนะครับ เราก็มาแกะ นะครับ แกะด้านข้างนะครับแล้วด้านข้างก็แยกออกไปนะครับเพื่อนๆครับ ใครมีก็ทำตามได้เลยนะครับใครมีก็ทำตามได้เลย รายละเอียดปลีกย่อยนะครับก็ จะให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับทุกๆขั้นตอนทุกๆระบบอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับมาแกะ พวกนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการแกะตรงนี้ให้มันง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็เราจะต้องตัดตรงนี้นะครับอย่าไปตัดตรงสายแพนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะส่วนนี้ออกมานะครับก็จะมีน็อตหนึ่งตัว ตรงลำโพงนะครับยาว ด้านล่าง สั้น ขนาดใหญ่แล้วก็ตรงนี้ยาวขนาดเล็กนะครับ เกลียวมันจะเล็กนะครับแล้วก็ นี่หนึ่งชิ้น ลำโพง นะครับ ดูการแกะนะครับดูการแกะช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับความเสียหายรออยู่เบื้องหน้า นะครับ แบะออกมาแบบนี้นะครับเมื่อแกะได้แล้วนะครับดูว่ามันติดอะไรก็ไปเคลียร์เคลียร์มันออกมาแบะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดการเอาไมค์ตรงนี้จะเป็นไมค์เวลา เราวิดีโอคอลนะครับ ตัวรองกล้องนะครับ แล้วก็ตัวรองเซ็นเซอร์ นะครับ แกะออกมาทั้งหมดนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ อันนี้นะครับ สแกนนิ้วมือ มีตัวเดียวอันเดียวนะครับเพื่อนๆครับตัวเดียวอันเดียวแกะออกมาแล้วแบะออกมานะครับแบะออกมา น็อตสองตัว นะครับรวมล็อกก็เป็นสามนะครับ แยกออกไป <coughs> นะครับเป็นคลิปเรียวๆนะครับเพื่อนๆครับเป็นคลิปที่ไม่ ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ใช้นิ้วมือดันมาจากด้านล่างนะครับ นะครับ ตรงนี้เราอย่าไปดึงทีเดียวนะครับให้ใช้ลมร้อนนะครับให้ใช้ลมร้อนเป่า นะครับเป่านิดๆนะครับหรือใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับใครไม่มีลมร้อนก็ใช้ไฟแช็กเป่าได้นะครับ พอเริ่มร้อนๆนะครับแล้วก็สามารถแกะออกได้ง่าย นะครับก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่คือชุดสแกนนิ้วมือ แล้วก็แกะฝาครอบจอออกมานะครับเครื่องตัวนี้ผ่านการโดนน้ำมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำความสะอาดเช็ดให้เขาเรียบร้อยด้วยนะครับอขออนุญาตเช็ดแป๊บนะครับ เหตุผลเพราะว่าสนิมมันอยู่ด้านหลังนะครับเวลามันมันเกาะนี่ครับนี่ไหมครับสนิมครับ เราก็ต้อง ขูด หน่อยนะครับขูดหน่อย ขูดซะหน่อยนะครับ เมื่อเราดูว่าเรียบๆแล้วนะครับเราก็แยกไว้แล้วเราก็มาดูจอที่เราจะพร้อมที่จะใส่นะครับ อ่าเราก็มาเลื่อนลูกกลิ้งดูนะครับโอเคตัวนี้ผ่านการเทสได้นะครับแล้วก็ปิดเครื่อง นะครับเราก็จะมาประกอบจอกัน นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะศึกษาก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ทุกครั้งนะครับอย่าลืม งัดตรงเงี้ยงออกมาด้วยนะครับเทคนิคดีๆนะครับ งัดออกมานะครับทั้ง ทุกด้านเลยนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเราก็ว่างๆก็เราก็ทำความสะอาดเครื่องให้เขาด้วยนะครับนี่ ทำความสะอาดเครื่องไปในตัวเลยนะครับเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้เขาด้วยนะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่มันเป็นการทำที่ เจอกันทุกวันนะครับก็ต้อง เราเป็นช่างนะครับเก็บรายละเอียดเก็บงานให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ อ่าจัดไป โอเคถึงเวลาประกอบจอนะครับ อ่าผมก็จะขอลอกอันนี้เนาะ นะครับ อันดับแรกก็ใส่ไปนะครับ ใส่ให้ตรงตำแหน่งของมัน นะครับ บางจอนะครับก็จะไม่ลงนะครับแล้วก็จะแบะออกมา เพราะฉะนั้นเรา เลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูน็อตให้ตรง นะครับขยับมันให้น็อตตรงแล้วก็ปัจจัยการนะครับประกอบ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับสามารถทำเองได้ทุกขั้นตอนนะครับถ้ามีเครื่องมือเนาะ นะครับ สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเพื่อนๆครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็ จะมาเรียนรู้กันเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีกาวผมหมดนะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยไม่ไม่ได้ซื้อมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับเราก็ ทำเท่าที่ เราทำได้นะครับ อันนี้มันเป็นกาวเดิมนะครับผมต้องแกะกาวเดิมออกก่อน นะครับ ช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆครับเราจะได้ รู้ถึงความเป็นจริงในการซ่อมนะครับ รู้ถึงความเป็นจริงในการซ่อมเครื่องว่ามันลำบากแค่ไหนนะครับกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับไม่ได้หมู นะครับอย่างที่เขาว่านะครับ ไม่ได้หมูอย่างที่เขาว่า ต่อไปนะครับตรงนี้ก็ส่วนโค้งก็ส่วนโค้งนะครับใส่ไปตามส่วนโค้งของมัน นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาใส่สายเพล นะครับพยายามดึงสายเพลให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ใส่ รูของ ไมค์ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ แล้วก็พับสายเพลลงไป นะครับมันจะมีเงี้ยงของมันอยู่แล้วนะครับนี่เงี้ยงของมันตรงนี้นี่นะครับนี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับวางลำโพง ลำโพงของของเขาก็จะมีเงี้ยงอยู่แล้วนะครับสองสองตัวตรงนี้นะครับ ลำโพงก็จะมีเงี้ยงอยู่แล้วนะครับก็ใส่ลงไป วิธีการใส่ตรงนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้สังเกตนิดนึงนะครับ วิธีการใส่เหล็กตัวนี้นะ ตรงนี้มันจะมีเงี้ยงนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้มันจะมีเงี้ยงเพราะฉะนั้นแยงเงี้ยงเข้าไปตรงที่ด้านซ้ายของกล้อง แล้วก็แค่กดเฉยๆนะครับทุกอย่างก็จะลงล็อก ขันน็อตนะครับ ถ้าเราไม่ประมาทนะครับ เราก็สามารถเช็คบิลได้เลยนะครับ มันไม่ได้ยากเกินความจำเป็นที่เราจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับขั้นตอนต่อไปในการใส่สายแพ นะครับหยิบสายแพมาในลักษณะนี้ ใส่ลงไป มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้ว นะครับนี่ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ จัดการยับน็อตก่อนสองตัว นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับต้องเอาเงี้ยงนี้ขึ้นมาก่อน โอเค นะครับเมื่อเงี้ยงมันขึ้นมาแล้วนะครับก็จัดการขันน็อตนะครับ อ่าก็จะจบอยู่ในลักษณะนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาประกอบกันนะครับประกอบกัน ใส่แพรทัชสกรีนนะครับหนังแก๊กนะครับ แพรจอ แพรกล้องหน้าแพรหูฟังนะครับฝาครอบ เอาให้ทุกขั้นตอนนะครับ เอาให้ทุกขั้นตอน อย่าลืมนะครับตัวนี้มันจะไม่ดูดแม่เหล็กเพราะฉะนั้นเราต้องคีบมานะครับ ใส่ลงไป ทุกๆครั้งแกะเครื่องนะครับต้องถอดแบตเตอรี่นะครับอย่าลืมนะครับ iPhone เขาไม่ได้เลยนะครับ ใส่ลงไป นะครับส่วนขั้นตอนดูตรงนี้ให้ดีนะครับนี่จับแหนบนะครับ เพื่อนๆครับจับแหนบเอาแหนบจับมานะครับ จับเพสแกนนิ้วมาแล้วก็ยืดนะครับเขายืดได้นะครับเพื่อนๆครับนี่เขายืดได้ นี่นะครับ แล้วก็แป๊กใช้มือช่วยนะครับขั้นตอนนี้ใช้มือช่วย อ่ะเรียบร้อย นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับขยายให้ดูอีกนิดนึง นะครับก็อยู่ในลักษณะนี้เนาะเห็นกันไหมเอ่ย อ่านะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ผลักนะครับผลักผลักจอมานะครับผลักจอให้ลงล็อก นะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆครับฝากไลค์ฝากแชร์ทุกช่องทางนะครับ ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเรากำลังข้าวยากหมากแพงนะครับก็ เราอะไรที่ทำเป็นได้เราก็จะ ทำกันไปนะครับ อะไรที่ให้ประโยชน์ได้เราก็จะให้ไป นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการ เปลี่ยนจอ iPhone SE นะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็ จบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ